กัปตันอีหยังข่อยขึ้นลวงไปฮอดปุ่นเนาะ
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
กัปตันอีหยังข่อยขึ้นลวงไปฮอดปุ่น เอาแถบดักไว้ โอ้ฮอดคู่ดาวพี่น้องจ๋ามาลุยกันต่อบรอชาพี่น้อง ลุยกันต่อบรอชาดึงมาจังที่ข่อยบ่กลับข่อยก็ได้ครบปีสองคะแนนตัวพี่น้องละพูดโพอีพี่สองเด้อพี่น้องร่างหุ่นยนต์
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาแม่มาแม่ง่วเขาแม่ง่ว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 มาแม่ง่วกินควายแล้วง่วกินควายจับไปจับไปหอยเออนั่นละเออจับกับบ่บอกจับกับบ่บอกหอยหลุดละโกมไม้โกมปี โกมปีสอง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 หอยหอยหอยจองจอง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จองหอยเรียบร้อยโขมปี สาดไปหนึ่ง บักต้วนกับมีหัวใจ จองมาจังที่บักต้วนอันตีหยาดหนึ่งจอนนี้อันสวนเข้าไปผมปีหา กำลังไปเขกำลังไปถาแน่ดูทาดูทาจับไว้หอยได้ยังกินข้าวแรงหิวอีกละ <laughs> มาดันไฟบอกมาดันไฟบอกกัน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 ดึงไว้แล้วก็สองตันหนึ่งหนึ่งอันตีสวนเข้าไป ไฮโลบ่ไฮโลบ่ไฮโลบ่ ไฮโลติไฮโลติไฮโลติ เออเออเดี๋ยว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  ผมปีเจ็ดถือไฮโล เลยพ่อใหญ่กับยายเด้ช่องเขาช่องพ่อใหญ่พ่อใหญ่เอ็มเกมมิ่งกับยายกันกัน คนดูก็ต้องเป็นยายตัวข่อยเป็นพ่อใหญ่คนดูก็ต้องเป็นยายตัวฮัลโหล ข่อยเป็นพ่อใหญ่คนดูก็ต้องเป็นยายตัว มันจะข่าวแต่ตัวนี้ ข่าวเด้อข่าวเด้อข่าวเด้อข่าวแท้เหรอข่าวแท้หลายเทื่อเลยเด้อผมปีทิพย์เอาทีละ มันขึ้นแต่หัวบัตเตอร์ไฟที่ไปใส่ที่ไปใส่ที่ไปใส่ ที่ไปใส่ ที่ผมเลยแต่บัดโพดโพบักโพบักแดงจองคว้ามาแต่บาทแล้วได้สิไปใส่ผมปีสิบสอง เออ ท่าลาเอาท่าลาอยากโดนเอาท่าลาอยากโดน เอาเจ็บดอกว่าถือลำพอใหญ่อันนี้บาทนี้เออจับสวยจังหวะนี้นั่นแหละนั่นแหละสเต็ปก่อนั่นแหละสเต็ปบอกหวยนั่นแหละน้องพลอยลุง ลุงลุงใช้รถกูดาวไงน้องพลอย ไอเทียมก็รถกูดาวลุงก็รถกูดาวไงพลอย จะไปไหนพลอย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 จะไปไหนพลอยผมปีสิบห้า จะไปไหนเตรียมตัวพิมพ์เขาว่าหาหาได้คนดู หาถุงนิ้วมาใส่ได้จ้าคนดูจ๋า เป็นถุงนิ้วยี่ห้อบูว้าวนะคนดูอยู่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์เด้อจ้าคนดูจ๋าลุงเอ็มใส่เลนเคอยู่เกมนี่กับใส่ถุงนิ้วของบูว้าวเป็นถุงนิ้วที่ว่าแบบว่าเป็นไล่ขอบเด้อจ้าพี่น้องจ๋าหลักกะบางเสียบหลักกะมีใยเงินน้ำเด้อจ้าพี่น้องจ๋าใยเงินตัวนี้ก็สามารถเอาไว้สัมผัสหน้าสกรีนหน้าทัชสกรีนได้ดิบได้ดีเด้อพี่น้องไอเทมประมาณนี้เด้อจ้าคมไหม